ครับก็ มาถึงแก่งที่เราจะลงแล้วนะครับเราจะลง ต้องมีสตินะครับทุกคนต้องมั่นใจต้องพร้อมเนื่องจากสภาพน้ำความแรงนะครับฝนที่ตกมาเมื่อคืนนี้เพิ่มขึ้นระดับน้ำเมตรกว่านะครับ ต้องมีสติต้องมั่นใจนะครับ
น้ำแรงมากนะครับ
โอ้เนี่ยพี่ถ้ามันหลุดตรงนี้ไปแล้วมันจะหล่นบวมนึงเราต้องซ้ายอย่างเดียวนะอาจารย์
เออซ้ายอย่างเดียว
ถ้าขวาปุ๊บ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 
เฮ้ยแต่ตรงนี้หลุดหมดหลุดหมดมันไม่มีค้างหรอกมันหลุดมาเลยตรงเนี้ย
อย่าจะตายอะไรอ่ะ
เฮ้ยไปดิไป
โอ้ยเดี๋ยวก็ได้กินเหรอ
เฮ้ยไปไปไปขึ้นไปขึ้นต้นน้ำนั่นน่ะไป ตรงนี้ตรงน้ำนิ่งๆอ่ะแล้วปล่อยไหลลงซ้ายมือเนี่ย
เนี่ยก็ลงได้แล้ว
นี่ไงตรงซ้ายมือเนี่ยมาดิ
ลงไปดิ ลงไปก่อน
ไปเดินเดินขึ้นหน้าไปก่อนเติบ
น้ำดิ
ขึ้นหน้าไปดิเนี่ย ลงนี้เหรอ ตรงนี้มันน้อยไม่มีอะไรนี่ตรงนี้มันไม่มีอะไรแล้ว เอาดิ
โอ้
ขึ้นไปหน่อยเดียวตรงนี้หน่อยเดียวตรงนี้
ใจอะดิครับ ครับ
ลงนี้เลยเหรอ
หัวจิตหัวใจจากจากร้อย
เอาไง <laughs>
เหลืออยู่ห้าสิบแต่ก็ยังยังสู้อยู่นะ
เอาสู้ไหมครับ
สู้ครับสู้
แต่เหลือห้าสิบเปอร์เซ็นต์กันแล้ว
แต่เหลือห้าสิบแล้วครับ พอเห็นสภาพน้ำ เสมอตาแล้วห้าสิบ โอ้มันไหลตรงนั้นมันก็ยังปักเลยไม่ใช่ว่าหลุดว่ามัน มันพ้นเลยนะมันมีต้มต้ม
เฮ้ยของเนี่ยมันมันลอยมันลอยไปเลยมึงหาไม้ส่งกันดิไปมึงหาไม้โยนไปดิไม้แห้งอ่ะ พอเวลามันหลุดมันหลุดไปเลยมันมันมันไม่ค้างหรอก นี่ดิ เนี่ยมันไปเหมือนคนอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละอย่างเงี้ย
เฮียแล้ว เฮียแล
ไอ้ดิ
ว
ไปดิ กูไปก่อนนะเดี๋ยวมึงมาไปปะเนี่ย
เอางี้ดีกว่าใครสมัครใจ
พร้อมๆเฮ้ยไปไอ้ลงมาดิไปพร้อมมาเลยไปนั่นน่ะมาเลย
ไม่ไม่บอกไปแล้วไปมองว่า แต่ต้องให้ใครไปก่อน จานเลยวะพี่ เชี่ยจานไปก่อนผมไม่กล้าไปอ่ะ
มาเลยมาเลย
อย่าถามว่ากล้าไหมไม่กล้าครับ ถามว่าผมไหวไหมไม่ไหวครับ
มาเลยไปเลย
ไปเลยไปเลย
พวกมึงมาดิ
ผมลงไปเลย
ไม่ใช่กูอยากให้มึงมาก่อนดิ มาดิแล้วลงมาพร้อมกันไม่ใช่ไปไปด้วยกัน
โอ้ไม่อยู่เลยอ่ะขาตั้งไม่ได้อ่ะ
เธอไปก่อน
เฮ้ยชูชีพรัดได้ดีนะให้แน่นนะแน่นยังแน่นยัง ไอ้ฟี่ล็อกกันแน่นเลย